สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมโอมรีเจนโฮมคาร์เช่นเดิมนะครับวันนี้ผมพามาดูรถมือสองสวยๆอีกแล้วนะครับกลับมาแล้วสำหรับ MG ZS นะครับตัวนี้เป็นตัว SUV 5 ประตูนะครับ MG ZS 1.5 X Plus นะครับ sunroof เป็นตัวท็อปของเขานะครับคันนี้ได้มาเป็นปี 2021 นะครับไมล์เพียงแค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นนะลูกค้านะ เหมือนในรถป้ายแดงเลยนะครับเพราะว่าสภาพเนี่ยดีมากๆนะครับเราคัดไม่กับมือนะคัดทั้งสวยนะครับแล้วก็สภาพประวัติด้วยนะไม่มีชนหนักชนน้ำตัดต่อเป็นความกรอใหม่แน่นอนนะครับรถสวยสภาพดีสุดๆนะครับคันนี้นะ MG ZS คันนี้นะครับมีsunroofด้วยอย่างที่บอกไปนะครับนะก็ดีไซน์ของเขาก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนะลูกค้านะสีดำหน้าใหม่แล้วนะเป็นหน้า Minor Change นะครับปี 21 นะไฟโปรเจคเตอร์มี daylight อะไรครบแล้วนะครับกระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งด้วยนะ สวยๆเลยอะนะแล้วก็มีกันชนหน้า สีแบบว่าสีเงินนะครับครอบมานะ นี่ สวยเลยไฟตัดหมอกตัดหมอกมีครบนะครับได้แม็กลาย two-tone ด้วย นะ นี่ ยางปี 21 นะ ยังใช้ได้อีกนานนะครับนะเพราะคันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับก็ออปชั่นเขาจะเต็มมากๆนะกระจกมองข้างนะมีไฟแบบนี้ แถมด้านข้างถ้าลูกค้าสังเกตเห็นนี่ เขาจะมีกล้องแบบนี้นะกล้อง 360 องศานะครับก็คือดูได้รอบคันเลยกันส่งกันสาดมีให้ครบราวแหลกด้านบนมีให้ครบ นะครับนะสวยมากอะคันนี้นะแล้วก็ไมล์แค่ 40,000ด้วยลูกค้านะถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้ต้องรีบจับจองเลยนะเพราะคราวที่แล้วนะปี 21 เหมือนกันนะครับไมล์น้อยกว่านิดเดียว ตัวนั้นอะ 590,000นะครับแต่ตัวเนี้ย 555,000 บาท นะครับ ก็ราคาดีขึ้นไปอีกนะไมล์เพิ่มขึ้นมาประมาณหมื่นเดียวเองนะแต่ว่าได้ราคาถูกกว่าเดิมเนี่ยเกือบ 4-5 หมื่นนะครับ นี่สวยๆเลยนะแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ นี่สปอยเลอร์แบบนี้มีไฟเบรกนะครับ นี่สวยมากเลยอะ ใส่หลัง MG ยังสวย นะ park sensor กล้องส่องถอยมีครบ และที่สำคัญคันนี้นะครับลูกค้านี่ เป็น5ประตูแบบนี้นะครับก็จะเปิดได้เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ พับเบาะได้เลยนี่ ด้านข้างจะมีช่องแยกใส่ของอะไรแบบนี้ด้วยนะ ใส่ของกระจุงกระจิกได้นะครับทั้งสองด้านเลย นะเพราะรถเราลูกค้าบอกก่อนเลยนะรถเราค่อนข้างเป็นรถที่คัดเกรดคัดสภาพมานะครับนะ รถสวยคุณภาพดีอะนะนี่ สวยจริงนะ5ประตูแบบนี้นะราคา 555,000 นะไมล์เพียงแค่ 40,000 โลเหมือนลูกค้าเนี่ยได้ป้ายแดงไปเลย นะครับนี่ ปรับ สวยจัด นี่ ถ้าลูกค้าสนใจนะอยากจะจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเจ้าคันนี้นะครับมีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางเลยไม่ว่าลูกค้านะครับจะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างก็ได้นะครับหรือลูกค้าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ @RegenHomeCar ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะ สวยจริงเนี่ยกันชนสีโครเมียมครอบมาด้วยนะ park sensor มีครบ นะถ้าใครสนใจนะครับชอบคันนี้ต้องรีบทักรีบจองเลยนะครับตอนนี้โปรโมชั่นสงกรานต์มีส่วนลดรวม 50,000 บาทด้วยโปรช่วยผ่อนขับฟรี 60-90 วันก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในนะครับว่าจะสวยเหมือนกันหรือเปล่า สำหรับด้านในของเจ้าคันนี้นะครับ ก็สวยงามมากเลยอะดูหรูหรามากเลยนะครับเบาะหนังนะสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับ
หรือองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นที่มีทั่วโลกรวมทั้งกรุงเทพมหานคร
นี่มีพรมปูพื้นด้วย เปิดวิทยุไว้ด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะครับ
รูปแบบการทำงานของเจโทร
คันนี้ก็คือสวยๆเลยเบาะนะอย่างที่บอกไปปรับไฟฟ้าด้วย นะครับเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้เลย นะพวงมาลัย multifunction แบบนี้เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุนะครับเปลี่ยนสายและรับสายโทรเข้าโทรออกได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ย สภาพดีสุดๆลูกค้าดูได้เลย นะแล้วที่บอกไปคันนี้ไมล์ 40,000 โลนะครับนะ นี่อ่ะมาดูออปชันเขากันเลยนะครับหน้าจอ นี่ไม่พูดไม่ได้นะครับหน้าจอขนาดใหญ่มากๆนะสวยมากๆลูกค้า นะครับหน้าจอที่ถือว่าแบบว่า ให้มาแบบเต็มๆนะครับแบบดูกว้างดูสบายตาเลยแหละ นะครับก็ดูหนังฟังเพลงอะไรได้เลยเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้เลยไม่ได้หมดเลยนะลูกค้า นะครับแล้วก็นี่มา นี่มีทั้งกล้องส่องถอยนะครับแล้วก็กล้อง360องศานะออปชันเยอะจริงนะครับระบบสั่งการด้วยเสียงแน่นอนว่ามีนะ เดี๋ยวทำให้ดูด้วยนะครับsunroof ด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิด sunroof นี่แหละนะด้วยสั่งการด้วยเสียง นะเขามีทั้งระบบสั่งการด้วยเสียงแล้วก็ระบบมือนะครับอันนี้ก็เปิด นี่อันนี้คือใช้มือกดนะครับเขาก็จะเปิดไป นะแบบนี้ นะลูกค้าจะเปิดอย่างนี้ก็ได้บิดนะครับใช้บิด เนี่ยsunroofก็เปิดแล้วนะครับ นะ นี่แต่ถ้าแบบนี้มันรู้สึกจะ basic เกินไปนะ รู้สึกเราปิดดีกว่าเนาะเราสั่งปิดsunroofด้วยเสียงดีกว่ามา ลูกค้าเขาจะมีง่ายๆเลยนะเขาค่อนข้างจะฉลาดนะครับถ้าลูกค้าเนี่ยไม่กดตรงปุ่มนี้ เนี่ยถ้ากดตรงปุ่มนี้นะครับลูกค้าสามารถพูดได้เลย นะครับโฟกัสอะไรเนี่ย ขออภัยนะครับถ้ากดตรงปุ่มไม่ต้องกดตรงปุ่มนี้ก็พูดได้เลยนะ แต่ถ้าลูกค้านะไม่อยากกดตรงปุ่มนี้นะครับลูกค้าสามารถพูดว่า Hello MG เป็นไง ปิด sunroof นี่เป็นไงล่ะครับนะ สั่งการด้วยเสียงนะอันนี้ผมไม่ได้เอามือกดแต่อย่างใดนะครับ ระบบสั่งการด้วยเสียงเนี่ยก็ถือว่าอัจฉริยะเลยนะ นี่ด้านล่างของเขาบ้างมาดูเกียร์กันบ้างนะครับ เกียร์ก็นี่เกียร์ออโต้แบบ Tiptronic แบบนี้นะครับมีทั้งบวกและลบแบบนี้ด้วยนะแถมยังมีพวกปุ่มเบรกโฮ นะ แล้วก็ ที่เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ ลูกค้า นะออปชันเขาค่อนข้างเยอะด้านหน้าก็จะมีพวกกล้องกดกล้อง360องดูได้นะครับไล่ฝ้าไล่กระจกอะไรได้นะ พอร์ตการเชื่อมต่อนี่ก็ค่อนข้างมีพอสมควรนะพรมปูพื้นด้วยแบบสีน้ำตาลสวยๆนะครับ ลูกค้าดูสภาพพวกคอนโซลได้เลยนะ คือสภาพอะคันนี้บอกเลยว่าป้ายแดงนะครับ ในราคาที่ถูกกว่าป้ายแดงเยอะนะครับ แม้แต่เทียบในราคาของมือสองแล้วลูกค้าคันนี้ก็ถือว่าถูกมากนะ เพราะว่าถ้าลูกค้า ติดตามรถของเรามานะ จะมีคันหนึ่งเพิ่งเข้ามานะครับ สีขาว คันนั้นอะ6ต้นๆนะครับ นะแต่คันนี้เราได้มา 555,000 บาทเท่านั้น นะครับ ด้านหลังก็คือสวยมากลูกค้า เอาจริงด้านหลังผมว่าเหมือนไม่มีใครเคยนั่งเลยด้วยซ้ำนะครับ ดูจากพรมดูจากอะไรได้นะลูกค้าดูสิ เหมือนใหม่เลยอะนะคันนี้นะครับลูกค้า 555,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยลูกค้านะสำหรับคันนี้ก็สวยมากนะครับ MG ZS 1.5X Plus Sunroof นะครับ ปี 2021 ลูกค้าได้รถปีใหม่ๆให้ด้วยนะคันนี้ไมล์เพียงแค่ 40,000 โลเท่านั้น นะครับ ถ้าลูกค้าเนี่ย สนใจนะครับ อยากจะได้อยากจะจับจองคันนี้นะ ลูกค้านะครับสามารถโทรไปที่เบอร์ด้านล่างก็ได้นะครับ หรือว่าจะแคปหน้าจอเดียวนี้นะครับ ส่งมาที่ @RegenHomeCar ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคก็สวยงามมากคันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะรถมือสองสวยๆคุณภาพดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพจ Regent Home Car ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ